โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ FC นะครับผม ฟูลทีมเหมือนเดิมนะฮะ แต่เป็นฟูลทีมดาวรุ่งนะฮะ ฟูลทีมดาวรุ่งนะครับผม อายุไม่เกิน 23 ปีแล้วกันนะครับผม ดาวรุ่ง 23 ปี แล้วก็เจอกับฟูลทีมนะฮะ อายุเกิน 30 ปีนะครับผม จับคู่แป๊บหนึ่งนะ จับคู่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเคครับผมมา เรียบร้อยนะครับผม ผมจะเล่นฟูลทีมดาวรุ่งแล้วกันนะฮะ ฟูลทีมนักเตะดาวรุ่งนะครับผม FC จะเล่นฟูลทีมนักเตะอายุ 30 บวกก็คือพวกเมสซี่โรนลโด ซัวเรสอะไรประมาณนั้น เลวานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เชี่ย พูดไปแม่ง 30 บวกแม่งโหดเยอะนะ 30 บวกคือชุดใหญ่แบบชุดจัดเต็มอะนะครับผม ขนาดดาวรุ่งเนี่ยผมยังหาแล้วหาอีกจริงๆนะ ดาวรุ่งเนี่ยดาวรุ่งผมประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะซาก้าเล่นได้ไม่เกินอายุไม่เกิน 23 ปีกองหลังไม่ฟิตตาย นะครับผมรูเบน ดิอาร์ 23 ปี นะฮะโอเค อันนี้ไม่เกี่ยวมั้ง นะฮะแต่ก็โอ้โหไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ลืมเอาออกนะครับผมดูทีมฝั่งตรงข้ามก็จัดเต็มนะครับผมก็ 30 ปีบวกๆตำนานก็ถือว่าได้นะฮะ ถือว่าได้โอเค 30 บวกกับ U23 นะฮะจะเป็นยังไงนะครับผมดาวรุ่งนะฮะดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับผมเจอกับนักเตะอายุ 30 บวกนะครับผม 30 บวกก็โหดนะจริงๆน่าจะตั้งแบบ 33 ปีบวกแต่หายากเหมือนกันนะ 33 ปีบวกก็หายากเหมือนนะ โรนลโดเมสซี่ก็ได้ 33นั่นแหละนะแต่ก็หายากอยู่ 30 กำลังดีนะครับผมมา
Oh, what a lovely, lovely day.
เริ่มนะฮะโอ้ ยูเว่เหมือนกันด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเล่น
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ได้นะฮะแค่สีเสื้อไม่เหมือน กันก็พอ สำหรับฟูล ทีมดาวรุ่งกับฟู
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ลทีม 30 บวก นะฮะ นักเตะ 30 บวกโรนลโด กับฮาเลน ชุดนี้
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
มามีฮาเลนกับเอ็มบัปเป้ยืนคู่ กันนะครับผมมา จะเดียวบากุนโดกัน ตัดได้ไหม
Should have seen the
ไม่ได้นะครับผม
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ไทยไปที่ จอร์ดิเอลบา จะได้เปิด เลยไหมโค้
It has been bumper to bumper.
งๆเดลิกเคลียร์จับ
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is all.
เตะทิ้งยังไง เมสซี่ยิงโอ้โหยังไม่ได้ฮะอุ้ยเกือบโดนนะครับผม โฟเดนนะ
Foden.
อาทิบาลเวเด้ ขึ้นหน้าไปเลยยังติดอยู่ยังติดอยู่
Valverde.
ยังไงฮะ คาฟู อาทิเมสซี่
Messi.
เมสซี่มาที่ปิโล
Pirlo.
ไปที่เบคเคนบาวเออร์ เบคเคนบาวเออร์มากุนโดกันฮะ
Gundogan.
มาที่จอร์ดิเอลบามุมเดิมจะเปิดเหมือนเดิมไหม รูเบเดียสเคลียร์ไปก่อนนะ ฮะ
He's got rid of that.
ยังไงยังไงได้ไหมโอ้โหล้ำหน้าไปแล้ว
Benzema finds himself offside.
นะครับผมสำหรับเบอร์ 9 เบนเซม่านะฮะ เบนเซม่าล้ำหน้าไปแล้ว นะครับผม ก็ตึงๆอยู่นะ ตึงๆอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้บุกเลยนะครับผม เดวี่ฮะเดลิก
Davies.
รูเบนดิอาร์ฝากโฟเดน
Ruben Dias.
โฟเดนรอขึ้นหน้ามาที่เอ็มบัปเป้ ฝากฮาเลน
Mbappe.
มาอุ้ยฟาวหรือเปล่าลูกนี้ เรียบร้อยฟาว ไปแล้ว
Surely a foul free kick.
นะฮะโหจังหวะนี้มุมนี้ยิงได้หลายคนนะ
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
ยิงได้หลายคนดาวรุ่งเหรอ ดาวรุ่งฟรี
It's just a stern lecture.
คิกแต่ก็ไกลอยู่นะ
This is a great chance to take a lead.
โฟเดน นี่มี อาโนยิงได้ครับผม
He's shaping up to have a crack from here.
อาโนยิงได้ฮะ อาโนยิงได้ก็ถือว่าดาวรุ่งนะไม่เกิน23 ปีนะครับผม จัดไซก้อยแล้วกัน ไซก้อยแล้วกันแต่องศาอย่างนี้
He's gone direct.
ไม่น่าเข้าใหม่โอ้โหสวยงามมากฮะโอ้โห
Gorgeous!
นะฮะโ คตรสวย
Sumptuous finish and an absolute joy!
ลูกนี้อาโนครับผมฟรีคิกฮะ
Dispatched expertly, nicely done.
1-0จากอเล็กซานเดอร์อา โน นะฮะมาเลยครับผมโอ้โหสวย มากเดวี่ปล่อยคน
Well, that has certainly made things interesting.
เดียว คนเดียวยังได้ฮะ ฝากมาที่เอ็มบัปเป้
Mbappe
มาหาเล่นนะผมหาเล่นเอาไปคืนบัปเป้หลุดแล้วอย่างนี้ มีฮา
attempts to play it through.
เล่นอยู่ตรงกลางยิงโคตรเซฟนะครับผมโอ้โห
Stop, that wasn't easy.
นะฮะเอาว่ะ
Well, that was high-class goalkeeping there
นะดาวรุ่งกำลังมา แรงช่วง นี้นะครับผม
his high-class wage.
โฟเดนฮะ เปิดโค้งๆเข้าไป โค้งโค้งเป็นฮาเล่น
Sergio Ramos.
เดวี่ซ้ำเลยโอ้โหหลุดกรอบออกไปนะฮะโอ้เกมมาเดือด
A real chance and a real let-off.
นะครับผมเกมมาค่อนข้างเดือดฮะ
Look, it was achievable, Peter, but it needed his best.
มา เดเกีย มาสั้นๆรามอสฮะ ยังไงคาฟู
Cafu.
มาที่เมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่มาที่เบคเคนบาวเออร์ครับผม เบค เคนมาที่โรนัลโด
And it's played forward.
โด เบนซีมาแทงมาอย่างนี้เมสซี่หลุดไปแล้วมุมอย่างนี้ยิงจับสบาย
Benzema. Messi.
ซ้ำโอ้โหไม่ได้นะสำหรับเบนเซ ม่าลูกนี้
Donnarumma deals with it effortlessly.
โอกาสดีมากครับผม แหมโฟเดนนะผมมาโอ้โหส่งอย่างนี้ไม่ดีฮะ ไม่ถึงฟเรนตอเรส เอาโฟเดนเหมือนจะดักได้ไหม ก็ไม่ทันนะครับผมดูกุนกันนะ
Gundogan.
มาที่โรนโด
Now it's Cristiano Ronaldo.
ดักสวยครับผมอาโนฮะค่อนข้างเด่นเลยเกมนี้สำหรับอเล็กซานเดอร์อา
They've got it back as soon as they gave it away.
โน ใบไหมโอ้โหฟเรนตอเรสว่ะ
Well, the crowd clearly like what they just saw.
ปั๊มมา ได้ฮะ แล้วก็มาที่โฟเดน
Some real no-nonsense defending.
มาที่บัลเบเด้ ฝากฮาเลน ฮาเลนฝากเอ็มบัปเป้มาแล้วก็แทงลูกนี้หลุด
Mbappe
แล้ว ฮา เลนเท้าซ้ายเรียบร้อยครับผมมาอีกแล้วฮะ
gets on the end of it. Tries a shot! In it goes!
2-0นะครับผมจากฮาเลนนะ
Too easy!
มา
They are in danger of disappearing out of sight.
นะดาวรุ่งแม่งของจริงว่ะ
Rarely outwitted one-on-one.
แต่ละคนไม่ speed จัดๆ
Once more, he gets the better of the keeper.
ทั้งนั้นอะ speed ค่อนข้างเร็วเรื่องส่งสั้น เปิดบอลไม่เท่าไหร่
Well, he always had the measure of the keeper there.
แต่ speed จัดมากฮะแต่ละคน
Such confidence and composure.
คือวิ่ง แบบวิ่งไม่แบบไม่กลัวเหนื่อยอะนะเดลิกครับผมบัลเบเด้
So the lead now is 2.
อาทิซา ก้ามาที่เอ็มบัปเป้
That second goal has such a pulverizing effect on prospective moods.
แทง ลิกแล้วโอ้โหมุม เดิมฮะ ฮาเลน
I mean, one team are under chance!
อย่างงี้ยิงเต็มข้ออย่างเดียวโอ้โห
Yes!
มาเลยฮะ มาเลยฮะฮาเล่น2 ลูกว่ะ
Through Butter, they have done it again.
คนนี้แม่งโหดจริง นะครับผม
There was to be only one outcome. Well, how's that for composure, Peter? You can see the keeper tried to put as much pressure on him by staying upright, but it didn't faze him.
มา ยังไง ยังไง ยิงโอ้โห
Not it's Cristiano Ronaldo!
นะกูยังเซฟอยู่เป็น ดอนนารุม่านะฮะ
It's broken loose.
กูเป็น ดอนนารุม่าเปิดโรนโดได้ขึ้นมง
Oh, real danger here. Great leap!
ข้ามคานไปนะลูกนี้
The delivery beautifully,
ดอนนารุม่าก็โหดเหมือนกัน นะ
but the finish all wrong.
ฮะ มา ค่อนข้างเดือดนะครับผมเกมนี้ค่อนข้างเดือดนะเปิดไปสวยหรือเปล่าเหมือนจะเสียไหม อาโนยังได้อยู่นะฮะฟาเรนตอเรส ปัดเข้ากลางมาบาเบดี้ฮะ ฝากเอ็มบัปเป้
Foden.
มาที่ฮาเลนโอ้โหส่งไม่ดีเท่าไหร่ลูกนี้
Mbappe. And it's been taken straight back.
ยังได้อยู่ ฟาเรนตอเรสนะฮะ มาที่บาเบเด้
Valverde.
มาที่ซาก้าโอ้โหเตะบอลยาวไปแล้วนะครับผมแล้วก็จบครึ่ง
Saka.
แรกนะฮะ
There's the whistle for half-time. Well, there's plenty that can be said about the last 45 minutes.
ฝั่งของ ดาวรุ่งนะครับผมยิงไป 3 เม็ด นะฮะยิงไป
The one thing that cannot be said is that it's dull.
3 เม็ด นะโอ้โหฮาเลนแม่งสุดจริงนะครับ
No excitement, yes, but
ผมทั้งความเร็วทั้งเรื่องยิง
plenty of excitement.
นะแล้วก็อาโนฟรีคิกลูกแรก ไปค่อนข้างสวยเหมือน
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please
กัน นะครับผมวัน นี้เป็นแค่การจำลองแมตช์เล่นกับ FC
feel free to forget what I've just said
สนุก สนุกเฉยๆนะครับผม
if there's a spectacular turnaround.
ไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังอะไรนะฮะมา แรงก็ไม่ตกนะครับผมมา
It has been an astonishing game, peppered with goals.
FC นะพรุ่งนี้ก็จะมีอีกแมตช์หนึ่ง
Cannot help feeling that the second half will supply more.
ของทีมชาตินะ ครับผมชุดนี้เป็น แมตช์ของทีมชาตินะฮะก็ จะหาทีมชาติมาเล่น
The game has already resumed here.
แล้วกันนะ ทีมชาติน่าจะหาง่ายมั้ง นะโอ้เบน เซม่าครับผม
Now it's Messi.
เซม่ามาที่โดลูกอย่างนี้ยิงโอ้โหนึกว่าเข้า
Cristiano Ronaldo. Cristiano
นะฮะโหองศาบอลแม่งดี
Ronaldo!
มาก
No, not quite.
นึกว่าเข้า
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and let them just try from range.
นะแต่ ยังไม่ได้นะครับผม โรนโดยิงลูกนี้ หลุดกรอบออกไป นะฮะมา เกมเดือดนะฮะ
Davis.
เกมเดือดบาเบเด้ มาที่โฟเดนโอ้โหส่งบอลล้นนะลูกนี้
And it's Benzema.
ค่อนข้างล้นโรนโดฮะ
And here's Cristiano Ronaldo.
โด มีอาการเหล็กไหมนิดนึงนะครับผมเอาลงๆไม่มีใครเข้าเลย
It's Gundogan!
จับสบายนะครับผมลูกนี้
Great save. That was not easy.
มา เป็นฟา เรนตอเรสก็เงียบนะครับ
Yeah, maybe the circumstances are beginning to heap on the pressure because
ผม ค่อนข้างเงียบเหมือนกันนะ อาทิอาโน
they're trying to force it.
รอฟาเรนตอเรสวิ่งไปแล้วนะฮะฟาเรนตอเรส
Ferran Torres.
กลับมาได้ ไหมมา
Beautifully done.
ล็อกกลับมา
That's great strength on the ball.
นะมัวแต่เล่น skill เสียดิครับผมเอาลูก
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
นี้ ยังมีบา เบ เด้ดักไว้ได้นะครับผมเกือบไปแล้วฮะ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ยนะมากุดูกันนะ มาที่เบ
Benzema.
นมาให้โด เลี้ยงมาที่เมสซี่โอ้โหมุมอย่างนี้เบนลงกันเดียวโอ้โหล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำหรือยังไง ไม่น่าล้ำหน้านะครับผม นะลูกนี้โอ้โห
Well, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
เราดูภาพช้าเอาแล้ว กัน นะ ลืมบอกว่าต้อง ดูภาพช้าด้วยนะไม่เป็นไร ครับผม เดี๋ยวค่อยไป รีดูกันแล้วกันสำหรับภาพช้า
They really commit forward in numbers too.
นะเหมือนจะล้ำหน้านะ
That was all very well drilled.
แต่ไม่ล้ำนะครับผมเอาจ่ายบอลเสียค่อนข้างเยอะครึ่ง หลังนะครับโอ้
So is this the start of a comeback?
โห ครึ่งหลังจ่ายบอลเสียค่อนข้างเยอะ มาที่เบนนะ
And it's Benzema.
เบนเซม่ามาให้โด ฝากเบนคู่หูอดีตคู่หูโดหูไม่ยิงฮะเมสซี่จอจอ
Benzema. Ronaldo is a clever pass.
จอจอไม่เข้าเคลียร์ได้ไหม
Has a go!
เบนยิงโอ้โหเกือบฮะ
And they've been caught out here.
เกือบโดนเหมือนกัน
Donnarumma catches it safely.
นะ เมสซี่มันคือมันจบได้ตั้งแต่โอ้โหมันหลายหลายจังหวะแล้วที่จบได้เมื่อกี้
Foden. Mbappe.
นะหาอะไรได้บอกเหมือนเดิมฮะ ฝากปาเป้ไปได้ไหมโอ้โหวิ่งนำบอลนะฮะ
Oh, good interception.
วิ่งไปก่อนบอล มาเบนเซม่าเหมือนเดิมแทงเกือบสวยฮะเบนเซม่า
And it's Benzema. Benzema.
แทงมาให้โดเอ้าไม่หลุดโดยังได้ไหมล็อกสวย ต่อมาเบนเซม่าเอาลูกนี้
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหไม่ยิงครับผมใจเย็นเหลือเกิน ฮะ
It's a brilliant interception.
จริงๆควรจบได้ตั้งแต่โรนลโดแล้ว
Hoists it forward.
นะ
Could move it up a gear here.
ล้ำหน้าหรือเปล่าลูกนี้ น่าจะไม่รอด นะฮะ
Oh, he's managed to get himself offside.
โอ้จังหวะโดเมื่อกี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเขาไม่ยิงนะผมถ้าเป็นผมยิงตั้งแต่โดจังหวะแรกแล้วฮะ มุมค่อนข้างสวยกะเอาชัวร์ไปหน่อยนะฮะเอาชัวร์ไปหน่อยคาฟูฮะ มาที่กุนดูกันเมสซี่ต้องปั่นแล้ว ลูก นี
He's there to his...
้
Hits one!
นะเหมือนมันไม่ค่อยโค้ง สักเท่าไหร่
No, he couldn't find the finish.
นะครับผม ไม่ค่อย โค้งแล้วก็ไม่ค่อยโด่งนะ
It's a good display of fighting spirit for me.
ลูกนี้แล้วก็สูสีนะครับผมค่อนข้างมันเลยฮะ เดวี่
Davis.
ไป ฝากซาก้า วนเอา
Whistle's gone, that's foul.
เสีย ฟาว นะฮะเสียฟาวเสียฟาว ไปชนกับ
Well, you might think he got off lightly.
เดวี่หรือเปล่าลูกนี้
It is just a verbal warning.
นะฮะ มา ดาวรุ่งกับอายุ30บวกนะครับผมเป็น full team นะฮะ เอาโอ้ยเดี๋ยวทันนะนะ
And it's been given away.
โอเคผม นะยังใช้ความเร็ววิ่งมาตัดได้นะเกือบซวยแล้วโหแต่ส่งบอลไม่ค่อยดีนะฝั่งนี้
Ruben Dias.
นะ
He acknowledges that he should have come up with something better there.
เอาโหโดหลุดอีก แล้ว มุมอย่างนี้ต้องยิง
Yeah, the idea was right.
แล้วฮะ
If he shapes to shoot!
จะส่งไม่ได้แล้วโอ้โหมาแล้วครับผมโรนลโดลูกนี้ฮะหลังจากพยายามมานาน
And what a climax we have here!
นะก็ได้แล้ว 1 ลูกนะครับผมจากโรนลโดนะฮะ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
คือโอกาสโร นลโดยิงเกมนี้ค่อนข้างเยอะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
นะครับผม แต่เขาไม่ยิง อ่ะไม่รู้มันเพราะ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
อะไร หาเล่นแทงมาเอ็มบัปเป้ ไป กดไม่ ติดนะ
We have got ourselves a game here.
มา ได้ไหมคุณดูกัน มาที่ คริสเตียโน่เหมือนเดิม
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ทดเวลา3 นาที น่าจะตีเสมอได้หรือเปล่า ตีเสมอได้หรือเปล่ามาที่โดฮะ โด วนล็อกมา
And here's Cristiano Ronaldo.
จอเดียวบา น่าจะเปิดเหมือนเดิมครับผมสไตล์
A buccaneering run from the defender.
นี้ฮะ โอ้โหเบนเซม่าคนเดียวโอ้โหตีเสมอได้ครับผม โอ้โห
It's in!
เอาว่ะ
9 minutes,
นะ
and we're all square again.
เอาว่ะ ตีเสมอได้ฮะ แหม
He was never going to miss from there.
เอาเรื่อง อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ จาก 3-0 มา 3-3 เนี่ย
So much to aim at.
ไม่ธรรมดานะ
Benzema is the obvious danger man here, and yet
มาโอ้โหหมดเวลาเลยครับ ผม
Referee looks at his watch and blows his whistle.
นะ 3-0 มา 3-3 นะ 3-0 มา 3-3 กันดูนะครับผม
Terrific match, universal commitment to attack.
ก็ถือว่าโอเคเสมอกันไป
They're all square and rightly,
นะค่อนข้างเดือดเหมือนกัน นะ
no loser.
ต่างแต่ละ ทีมก็ยังมีทีเด็ดอยู่
Jim, how do you reflect on what we've seen?
นะเบนเซม่าอย่างเงี้ย
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
โรนลโด อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเมสซี่มาทำ อะไรเนี่ย โห assist ไป 2เหรอเมสซี่เนี่ยนะ <laughs> นะ เดี๋ยวก็จะเป็นฮาเลน
That's it from us.
นะผม
Many thanks go to Jim Beglin,
ยิงไป 2 แมตช์ แล้วก็อาโนด้วยนะฮะมีอาโนยิงไป1ฟรีคิกสวยๆนะฮะโอเค
and goodbye from us.
เราไปดูไฮไลท์กันดีกว่า นะฮะ อันนี้เป็นลูกแรกครับผมยิงด้วยขวา กะแบบเต็มข้อนะติดไส้ก้อยนิดหน่อยนะฮะเต็มข้อติดไส้ก้อยนิดหน่อยบอลมันพุ่งแรงไม่ทันเลยฮะ ไม่ทันแล้วรามอสครับผมแล้วก็ฮาเลนลูกนี้ฮะแทงมา เป็นฮาเลนเป็นคนยิงนะแล้วก็มาเท้าซ้ายเต็มข้อเลยว่ะนะเป็นนักเตะที่ยิงได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วสำหรับฮาเลนนะครับผม บอลไม่เหินนะบอลพุ่งแรงแล้วก็ลูกที่2ก็เหมือนเดิมนะฮาเลนหาช่องมาดีแล้วก็เท้าซ้ายเหมือนเดิมครับผมยิงไปเลยโอ้โหแทบจะตรงกลางประตูอะนะแทบจะตรงกลางประตู ลูกนี้แล้วก็เป็น เบนซิม่านะฮะลูกนี้เอซิโดเมโตเหมือนจะล้ำหน้านะแต่ไม่ล้ำนะครับผมลูกนี้เหมือนจะล้ำหน้านะไม่ล้ำนะอยู่ได้พอดีเป๊ะเหลือเกินเบนซิม่านะฮะเรียบร้อยแล้วก็ลูกสุดท้ายหรือเปล่าลูกนี้นะฮะ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะใช่ปะอ๋อลูก2นะครับผมลูกที่2ฮะโรนลโดยิงเข้าไป ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ลูกนี้เนี่ยแต่ลูกสุดท้ายก็ต้องยอมนะครับผม ลูกสุดท้ายลูกนี้หรือเปล่านะจะเดี่ยวบ่าเปิดไปเบนเซม่าอย่างสวย นะเหมือนจะโด่งแต่ไม่โด่งเลยโอ้โห ยิงก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมยิงไม่ได้ดีมากนะแต่ ล้มตัวไม่ทันนะครับผมนะนักเตะ เป็นโกที่ค่อนข้างสูงนะแต่ลูกนี้สวยจริงอาโนยิงนะครับผม ไม่คิดว่าจะเข้าด้วยซ้ำนะฮะเต็มข้อเลย สวยงามนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นกับ FC นะก็พรุ่งนี้น่าจะมีอีกแมตช์หนึ่งของทีมชาตินะครับผมวันนี้ก็เล่นของ เป็นอายุแล้วกันนะครับผมนะดาวรุ่งกับอายุ30บวกนะครับผมนักเตะดาวรุ่งกับนักเตะอายุ30ปีขึ้นไปนะก็เล่นลงดูกับ FC นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's go.